ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางเข้ามา ขอโชคขอลาภขอตัวเลขเด็ดๆนะครับ มื้อนี้เข้ามากลาง ป่ายางนะครับ งวดที่แล้วนะครับแอด มานะครับกับพระอาจารย์วิไลนะครับได้มาขอ ซึ่ง ได้เหรียญล่อหาเนาะนะครับมาขอกับ วิญญาณนะครับผีผูกข้อตาย นะครับได้621นะครับผู้ใดตัดเลนก็ถืออยู่ นะครับแล้วก็07บ่เข้า เนาะนะครับมื้อนี้มา ขอนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยนะครับเป็นภาพที่ โอ้ <laughs> กระท่อมหลังนี้นะครับมีประวัตินะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเพิ่นว่า มีคนผูกข้อตายเจ้าของเพิ่นเนาะนะครับ งวดที่แล้วพระอาจารย์อื่นลงมาบ่ยอมลงนะครับท่านผู้ชม นะครับมาเบิ่งว่างวดนี้นะครับ สิเป็นยังไงเลขตัวใด ก่อนไปรับชมนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมให้กำลังใจผม นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเนาะนะครับ
ที่ใหญ่ก็ไกลเลยได้ เนี่ยมันสมเลขสมเบอร์ด้วยเนี่ยลูกคุณพรมพางให้แน่เด้อเนี่ยเด้ออี ตามอนตามมือกับสมเลขสมเด้อเนี่ยเด้อ
โอ้ในเนียงกะเอ้ยนี่เยยมาใส่สมโชคสมลาบสม
ไม่ไอ้ อี
เลขสมเบอร์นางเนียงเด้อ
มันมาคัดมาคาน
โอ้ยเนียงกำอยขัดกำอยคานเนียงเนาตราก็ เยย สม
จุดแล้วนั่น
มาหบมาภาษานี่เยยเซนโอ้ยหบโอ้ยภาษาเยยสมบันปีใบงวดก็โอ้ยเยยฉะนั้นโอ้ย เยยจังบานโอ้ยสรกนองเล็กละบือลือซาโอ้ยเนียงปรับเยยละเด้อ
โอ้ยสรงเล็กเวียละบือลือสหละ
ไอ้เนียงกะอิ
วันสำเร็จเลยเนี่ย
มาหบมาภาษาเด้อ
เด้อเนี่ยเด้อสำเร็จแล้ว
คนอันเยยสม
เคยรับ ตาม
เท
นี้
น้ำ
เคยรับ
ที่แล้วขอเด้อมามื้อนี้ 3 ตัวตรงๆ
มาหบมาภาษาเด้อกะอิ
หมดภาษาเด้อนี่
เด้อนางเครือวัน
ขโมยโกนเจ้านี่มันสมพองสมโชค
ลาง
มอน
สม
มณี
เด้อมอนเด้อมอนเด้อ
เลียง
เยยมาสมเลขสมเบอร์นี่โอ้ยตรองเด้องวดนี้
ให้แน่เด้อมอนเด้อ มาใบจูตังเลยเนียงเด้อเนียงเด้อ
มาหบมาภาษาเด้อนี่เนียงเนาตราวิญญาณเนียงเนาตราก็มาปรับเยย เยยมาสมมา
มันมุมขับไอ้เต้หมสม
โชคมาเรียบ สมเนียงจีเจียงนะ
หมสมพองเนียง
บาน
มา
ตะมอน
มือเธอเอ้ย
สมพอง
พองหม
เต้
เนียงบ้าน
สมพองตะมอน
บาน
มาเธอไอเต
เด้อ้
โมเจีย
เยยมาสมจีเจียเองมาจีเจียเอง
หมเจียมันมุมขับหมระขับชักคนเต้มา
โมเจียโมละอ้อ
เจียอาเอง
บ้านมาบังคับมนไอเต้บ้านเต้เนียงเนาตรากับโอ้ยมาปรับเยยพอง
บานโมลบลูโมลบเอ้ยเต้ เทน้ำแดงเบื่อ
จังเองพอง
จังแล้ว ผักน้ำแดงนะ
ยังโหบบันโหบ
ภาษา
ช่วยจ้าไปช่วยจ้าจ้าไปจ้าจ้าไป
บันภาษาโอ้ยเอ็ดโอ้ยจะอัลเดอ บ้าน ตรังตรัง
เด้อลูกสมพรที่ร้อยเนียง
เมาเลย
น้ำตาบ้านติ้งเต้น้ำติ้งตาตี
ลูกสบายเอา
เออเอา
มอนก็ได้เนาะ
เอามอนก็ได้
มอนตะมอนเด้อมอนเด้อ
มาโหกมาภาษา
มาหกมาประสาน
อยู่พอให้เด้อมอนเด้อ
นังเตียงเสมงใจเนาะให้คนเจ้าสมโชคสมลาภ
เอาไปไหนเสียงเขาจะไหนอ้าวลูกเด้อจะไหน
โอ้ยบ้าน
ที่น้ำแดงที่น้ำแดง
อ้าวที่กับลูกก็จะไหน
คนแน่นอน บุญได้ทานน้ำมันจะคายกันเลย เด้อ ยังไอ้เด่น ในการ วด มาติกาออน ปลดปล่อยวิญญาณ
รอครับอาจารย์ว่างไว้นั่นแหละครับ
โอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ออกมารับพรเด้อโยมเด้อ กุศลธรรมากุศลธรรมาพยกตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขมสุขาย เวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทิโนปาทนิยธรรมาอนุปาทิโนปาทนิย ธรรมานุปาเทนะอนุปาทนิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา ทวิจสาวิจลาธรรมาเวตากาวิจลมาตาธรรมาเหตุปัจจโยรมณปัจจโยทิปติปัจจโยนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยบริ อนิจจวัตสังขาราอุปัทวายธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจามาริสุจามาริสาเรกเทวหังกริสามินัตถิเมเอสังสโย อจิรังวัตยังกายโยภัสวิงอาสีสติชุโตอเปตวิญญาโนนิรันทังวากริงคารังสาธุ เดี๋ยวลัดนพรเด้อนะไอ้ อย่ามาบอกหลวงพ่อจะสิตัวเด้อวัน เดี๋ยวสิเฮ็ดบุญหาดอกให้ เข้าเต็มๆจัก สามตัวทั้งบนทั้งล่าง บอกว่านึงก็บอกความ ออกมาตรงๆเลยอย่าเสียนี่อย่าคัดอย่าคลอง บริเวณนี้ก็เด่นซึ่งเจ้าที่เจ้าทางยะฟังสะพะก็เด่นเข้ามาเลย เข้ามาหาหลวงพ่อมื้อนี้หลวงพ่อจะ ขอเลขขอเบอร์ขอหวยขออะไรเนี่ย ลงมาบอก หลวงพ่อที่นั่งภาวนาให้เลขลอยมาก็ได้หรือจะเอาแบบใดก็ได้หลวงพ่อได้ยินเบิด บอกมาเลยเด้อเดี๋ยวโยมแม่นั่งไอ้ก็เด่นแต่วิญญาณอยู่นี่ก็อ่อนลงมาหาหลวงพ่อ ลงบ่ได้ยังเครือกบุคอยังอยู่ ลงมาบอกหลวงพ่อเด้อบัดนี้ หลวงพ่อนี่หลวงพ่อสิมา ทำบุญให้เฮ็ดสังฆทานให้ ได้ไปเกิดไปขานของเขา ให้วิญญาณยัง ผูกข้อหอยต้องแต่งอยู่ เอาไปเกิดไปขานเดี๋ยวหลวงพ่อจะเฮ็ดบุญนำดอก ว่าลูกศิษย์ลูกหามาเฮ็ดบุญนำจะได้ไปเกิดไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ วันนี้อยากให้มันบอกตรงๆเด้ออย่าสิมาบอกผ่าน เอาให้มันชัดเจนเลยจังค่อยมาบอก นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานังเมตังสมิตาปันตาอวิชิตาจิตาปริตังปนันตุสะเกกาเมจโรเปสิริสิขารตเตจันตริเควิมานีติเประเทจักขเมตรุวนาคหาเนเคหวันตุมิเขเตภุมจยันตุเทวชราธารเวทเมยธรรมนาคา เตสันตาสันติเจยังบริวรชานังสาโตเมตุนันโตธัมมสวนกโรอายัมปทันตาธัมมสวนกโรอายัมปทันตา สาธุสาธุที่ครูบาอาจารย์พุทธฐานที่พระภูมิเจ้าแม่หังธรณีที่บริเวณนี้ก็อาตมะ หลวงพ่อจะเรียกเข้ามาอยู่ใกล้อยู่ไกลกันหลวงพ่อจะเรียกเข้ามา เรียกขอ สามตัวสองตัว ยะพังสะพะกระเด็นยะบริเวณนี้แหละนั่งไอกระเด็น ลงมาบอกหลวงพ่อ สิเฮ็ดบุญหาดอกให้ถือสามตัวสองตัวได้อ มีถ้วยบ่ถ้วยมาใส่ต่างหาก
ฮะ
ถ้วยมาใส่ต่างหาก
ช่วยจาน
มา มาเป็นตัวเลข ให้มันแดงอยู่เพิ่งเลยอาจารย์ มาลงมาเด้อนางไอเลย <coughs> แม่นางไอลงมาหลวงพ่อสิ เฮ็ดบุญไปหาดอก ของวดนี้ตรงๆเลยจะสิมาตัวหลวงพ่อได้หลวงพ่อ มาขอเลขตามตัวนี่ นี่คืออะไร พระเทพเจ้าเอ๋ยจงมาบังเกิดในตาซ้ายและตาขวาของข้าพเจ้า พระเทพเจ้าเอ๋ยจงมาเกิดในหูซ้ายและหูขวาของข้าพเจ้า เทพสิงห์เจ้าเอ๋ย จงมาเกิดในดวงจิตของข้าพเจ้า พระอันมวลนาโถนาโถจักขุอิติปิโสภควติมาอาอุ เทพสิงห์เจ้าเอ๋ยจงมาบังเกิดในตาซ้ายและตาขวาของข้าพเจ้า เทพสิงห์เจ้าเอ๋ยจงมาเกิดในหูซ้ายและหูขวาของข้าพเจ้า เทพสิงห์เจ้าเอ๋ยจะเอาตัวเลขตัวไหนมาเป็นตัวออกจงมาบอกข้าพเจ้า พระอันมวลนาโถนาโถจักขุอิติปิโสภควโตมาอาอุนะโมพุทธายะ เอหิเอหิภูตังวิจิมาปิตังสวะหะเอหิเอหิภูตังวิจิมาปิตังสวะหะ เอหิเอหิ วิจิตัง เอหิเอหิภูตังวิจิมาปิตังสวะหะ กูจะเรียกวิญญาณ ลงมาได้แล้วบริเวณนี้ก็ได้ อย่าพังสะพะก็เลยเรียกเข้ามา เอเอ พุตังวิจิมาปิตังสวะหะ เอหิเอหิพุตังวิจิมาปิตังสวะหะ เอหิเอหิพุตังวิ เด็กแม่นางไอคนเดียวเลยไม่ต้องมาเยอะ เรียกคน แม่นางไอ เรียกคนเดียวไม่ได้มาไม่ต้องมาเยอะเลย เอาคนเดียวคนเดียวมาเยอะมันไม่ดีแล้ว เรียกลงมาคนเดียวลงมาคนเดียว พ่อช่วยหนูนะหลวงพ่อ หนูไปไหนไม่ได้เลยหลวงพ่อ ช่วยหนูหน่อย ช่วยหนูหน่อยหนูไม่ได้กินข้าวเลยหลวงพ่อ ข้าวหนูก็ไม่ได้กินเลย ถ้าปลดปล่อยจะบอกไหมล่ะนี่ บอกแล้วหลวงพ่อ เดี๋ยวปลดปล่อยหนูก่อน หนูไม่ไปไหนไม่ได้เลยหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อก่อน เดี๋ยวจะปลดปล่อยออก ข้าวหนูก็ไม่เคยได้กินนะหลวงพ่อ รับปากหลวงพ่อได้ไหม รับปากหลวงพ่อถ้าถูกเดี๋ยวจะทำบุญให้ แต่ไม่ถูกมันไม่ปลดปล่อยหรอก ปล่อยแห้งตายอยู่นี่ฮะ บอกมาเลยให้ตรงไหนก็บอกมา ให้มันชัดๆหน่อย พูดดังๆเลยหลวงพ่อไม่ได้ยินเลยหลวงพ่อหูหนวกเลย เอาดังๆไม่ได้ยินเอาดังๆเอาดังๆไม่ได้ยิน465ยินไหมมาดิ465ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว465สองตัวเลย
465
สองตัว24นะ ลูกก็24
24 ครับผม
สองตัว 24
465กับ 24 465กับ24นะครับ
เอาให้ถูกนะไม่ถูก
เรียบร้อยไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เอาข้าวมาให้กิน หรือไปกินกับหลวงพ่ออยู่วัดก็ได้ หลวงพ่อจะเรียกไปด้วย
ไปจัดการไปที่
465 กับ 24 ครับ เขียนหน่อยครับ 465 4ครับ
465กับ24เลขเลี่ยงใช่หรอ
ไว้ที่เห็นแต่ได้ว่าที่
มีไหมในเหรียญ เพิ่งที่หรอ
แต่ว่า ที่คือเห็นเนี่ย
เปตะกาบุญเจ้าขนาดนั้นไอ้ตัวจอนนั้น
ไม่ตา
465 กับ 24
เอา
เราเห็น
โดย
บุญเจ้าเนาะ
เพิ่นอยากกินข้าว
แต่กระโจม
ตาโดยออนด้วยตาโดยเส้นนะไทยออน
เพราะความผู้แต่ห่าง
ก็โดยที่เคยคิดว่าที่
เพิ่นอยากกินข้าวบ่ครับ
อยากกินข้าว
เพิ่นอยากกินข้าว
เฉพาะตัวที่จะต้องขอไอ้เพราะที่นี่ที่ว่า
เพราะบอกว่า
เพิ่นลงมาบอกเลยบ่ครับ
ลงมาบอก
เพิ่นลงมาบอกเลย465
ลงมาบอกที่เท่านี้นะ
อ๋อ
เห็นว่าที่เห็นว่า
สมโชคสมลาภก็เนียง
โอ้ยเราเด้อ
465 กับ 24
โอ้ยเราอยู่โอ้ยหกมือพิซซ่า
โอ้ยบานหกโอ้ยช่วยบน
ไม่เห็นใครสายตาดี
เอา โอ้ยเนียง
นะครับ
อัดเรียน
เห็นเลขยัง
เห็นบ่เห็นบ่ให้เห็นบ่ เดี๋ยวหาบ่
เห็นแต่ผลแล้ว465บ่ล่ะ
24
ฮะ
24
ใส่อยู่หม้องไหน
นาอยู่แก้ม
เออเห็นบ่
อยู่แก้ม
เลขอยู่แก้มบ่ซั่น
เบิ่งบ่
24
24อยู่แก้ม
อยู่แก้มเห็นคือกันบ่ก็ต้องเบิ่งหลายๆคน
ตรงแก้ม
แก้ม24
มันคือกันคือบ่หันบ่
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานเบิ่งดี
ตัวมันตรงกัน
เพราะที่ตึงเลยเพราะ
ๆเพิ่นมาเห็น24ตรงแก้ม แต่วันนั้นมัน ออกสีขาวเลยนะ เห็นไหมยายเหรอ
บ่โอยก็โอยคืนเด้อเนียงเด้อบ่โอยคืน
นี่ ชัดเจน
เอาเรา โอยตรองตรอง
จะตรงกันไหมกับเหรียญ
เอ้าถ้าว่า24มันก็ตรง
ตรงกันเลย
อืม
เออใช้โทรศัพท์มันที
ขอถ่ายรูปบ้างนะ
ได้สองสี่เลย
เพิ่นว่าแล้วผมบ่ทันเห็น
อืม
อยู่ตรงแก้ม
แก้มด้วยบ่ ยายเราเห็นตัวไหน56
56
เพิ่นเห็น
อะไรนี่
56ในแก้ม
บ่เลขหานั่น
เลข56ยายเราไม่พูด แต่ว่าเห็น56
เห็น56ที่แก้ม
พอยังท่าน
พอแล้ว
เดี๋ยวให้ผม ถ้าว่า อ้าวเหรียญหมุน
56เป็น65
ทำเวลาไปที่วัดนะ
2 4 6 5กับ24ลงกลางดึกเลย
ก็ในการถึง2 ทุ่มหรือยัง
ครับ
ครับไม่ดู จากกล้องนี่ชัดกว่าไหม
ที่ขยาย
ขยายแล้ว
ขยายเห็นไหม
ไม่เห็นนะ แต่เหรียญนี่สวยมาก
นะครับปกติฉันขยายคือชัดเลย
วันนั้นชัด ไซส์24เพิ่นเห็นอยู่หมดเลย
เลขตัวนี้เด้อ FC
ไหน
4 6 5
นี่แหละ
2 4 4 6 5ครับ
สองตัวเนี่ย
สองตัวนะบ่
4ชัดเจน วันนี้เรามาขอกลางดึกเลย
นั่นเลยพระดงละแกกระเพราเกเรนเนาะ โอ้ย เอ็มไอกระเพรา
มากลางดึกเลยเนาะของเฮาเนาะ นี่ได้ตัวนี้ พี่น้อง465กับ24 465กับ24เด้อ
สูตรโตเขียนมาเลยเนาะชัดเจน
465กับ24เห็นบ่
โนเซนโจโนโคม
ไม่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย
เต็มแล้ว ขยายเต็มแล้ว
อืม
ปล่อยแล้วปล่อยวิญญาณ
นั่นแหละ
ไอ้ยายบอกที่ถวายปัจจัยหลวงพ่อได้นะ
ได้ครับ
แต่ปวด
หลวงพ่อถวายปัจจัย
4 6 5กับ24ได้แล้วบอกคนนี้
ตัวไหนยาย
พ่อ
เอาเอ้ยหลวงพ่อนะ4
6
6 5
ครับ
มัน
หลวงพ่อเต็มๆเลยท่านเลยเดี๋ยว
465
465 กับ24
24
มีผู้หนึ่งในเพิ่นมารวมเพิ่นว่าเห็นอยู่ในแก้มในเหรียญ24
24
ยายเราไปเห็น นี่ที่56นี่
56
เห็น56แม่นบ่
จ้ะ
โอ้นะครับ เป็น
56นะคะ มาเอาตอนกลางคืนนะคะ
ครับผม
เลยเนาะ
โอ้ มันหมานเด้อครับผมขอบคุณครับยายเหลาครับ
มันมันกันมัน
ครับ
ครับ